ต่อกันข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ เขาบอกว่า เอ้ย ไม่ใช่ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ขอโทษ ต่อกันข้อที่ เจ็ดสิบเก้า ค่ะ เขาบอกว่า What is the best title of the passage? อะไรเป็นชื่อเรื่องที่ดีที่สุดสำหรับ passage นี้ค่ะ น้องคะจำไว้นะ ถ้าเจอโจทย์แนวข้อนี้นะคะ คำถามอารมณ์นี้เลยค่ะ ถาม best title หรือไม่ก็ถามว่า passage เนี้ยกล่าวโดยรวมเกี่ยวกับอะไร อะไรทำนองเนี้ยค่ะ หรือไม่ก็แบบ เออ หรือไม่ก็แบบ passage นี้สรุปแล้วเนื้อเรื่องโดยรวมเกี่ยวกับอะไรทำนองถามเรื่องโดยโดยรวม หรือไม่ก็ถามชื่อเรื่องอะถ้าเจอโจทย์แนวนี้นะคะ ให้ทำเป็นข้อสุดท้าย คือให้ทำหลังจากที่น้องอ่านจบทั้ง passage แล้วเราค่อยทำนะ เออ เพราะว่าน้องจะได้เห็นแบบ overview คือน้องจะได้เห็นภาพรวมของทั้ง passage แล้วอะน้องต้องอ่านให้จบทั้งหมดก่อนแล้วค่อยทำ ซึ่งโดยมาก เอาจริงๆ passage นี้เขาเมตตาปราณีนะน้อง โดยปกติแล้วคำถามแนวเนี้ยจะขึ้นเป็นข้อแรกเลยค่ะ เป็นคำถามข้อแรก แล้วน้องบางคนก็ทำแล้วแบบ อ้าว เพิ่งอ่านไปแค่ย่อหน้าเดียว ก็มานั่งเสียเวลาอ่านทั้งหมดเพื่อทำมีข้อแรกข้อนี้ข้อเดียว อย่าทำอย่างนั้นนะน้อง ถ้าน้องเจออันนี้ไม่ว่าจะอยู่ข้อไหนก็ตามนะคะ ให้น้องข้ามไปเลยค่ะ แล้วมาทำข้อสุดท้ายของเรื่องนั้นน่ะ คือให้ทำหลังจากที่น้องอ่านทั้งทั้ง passage จบแล้วอะเออ ไปทำข้อที่มันถามเป็นย่อหน้าย่อหน้าให้เสร็จก่อน แล้วค่อยทำข้อนี้ข้อสุดท้าย แต่อย่าลืมทำนะคะน้องคะ เพราะอย่างที่พี่บอกอีกข้อนี้มักจะอยู่เป็นข้อแรก น้องบางคนทำไปทำมาอ่ะเสร็จแล้วลืมย้อนขึ้นไปซวยเลยนะคะน้องคะติ๊กหรือทำเครื่องหมายอะไรนิดนึงนะ ถ้าน้องจะข้าม โอเคค่ะ ข้อ A ค่ะ ข้อ A เขาบอกว่าอะไรคะ The longest tail gets the lady ก็คือตัวที่มีหางยาวค่ะ ได้ผู้หญิงไปก็คือได้เพศเมียไป ข้อ B ค่ะ The widow birds mating behavior พฤติกรรมการผสมพันธุ์ของนก widow birds ค่ะ ข้อ C ค่ะ Biological experiment on African birds การทดลองทางชีววิทยาของนกแอฟริกาค่ะ ข้อ D dog ค่ะ Cut tail attracts opposite sex ก็คือการตัดหางดึงดูดเพศตรงข้ามค่ะ น้องข้อนี้ง่ายมาก จริงจัง ตอบข้ออะไรคะ Best title คือทั้งเรื่องอะกาวคือทั้งเรื่องมันมีจุดมุ่งหมายอะไรในการทำเรื่องนี้ขึ้นมา คือทั้งเรื่องมันจะมี main idea ของเรื่องถูกปะถาม main idea ค่ะ ตัว main idea คือตัวที่ควรเอามาทำเป็นชื่อเรื่อง เอาจริงๆทั้งเรื่องพูดถึงอะไรคะ ตัดได้แน่ๆข้อไหน ข้อ D dog ถูกปะคะ Cut tail มันไม่ attack ค่ะน้องคะ มันต้องเป็นไงคะ มันต้องต่อหางไม่ใช่ตัดหางค่ะ ถึงดึงดูด ถูกปะ ต้องเป็น extend ค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ตัดแต่มันต้องเป็นต่อถึงจะดึงดูดเพศตรงข้ามได้ ถูกไหมคะ D dog ผิดแน่ๆ ข้อ C cat นี่ค่ะน้องคะ African birds กว้างมากค่ะนกแอฟริกา พูดถึงนกชนิดไหนในนกแอฟริกาคะมีเป็นพันๆชนิด อันนี้กว้างเกินไปค่ะ ข้อ C cat นะ ถ้าโจทย์จะถามหา best title หรือถามหา main idea นะคะ น้องต้องดูอย่างนี้ค่ะ หนึ่ง กว้างเกินไปหรือเปล่า แคบเกินไปไหม อย่างเช่นอันนี้ค่ะ เขาพูดถึงนก widow bird ชนิดเดียว แต่นี่แม่งเล่นพูดรวมทั้ง African bird นกแอฟริกา มาทีหนึ่งเป็นพันๆ เป็นล้านๆชนิดเลยค่ะ อันนี้กว้างมาก กว้างเกินไป ถ้ากว้างเกินไปจะเป็น best title หรือ main idea ไม่ได้ แล้วก็ต้องอย่าแคบเกินไปค่ะ เวลาโจทย์ถามแนวนี้นะ โจทย์ถามพวก title หรือโจทย์ถาม main idea นะคะ คือคำตอบน้องอ่ะต้องกล่าวโดยรวมคือคำตอบอ่ะ ต้องเป็นไงคะ ต้องบอกภาพรวมของทั้ง passage ได้อย่างชัดเจน ต้องไม่กว้างไปค่ะ แล้วก็ต้องไม่แคบไป ไม่กว้างไปคืออะไร อย่างเช่นพูดถึง widow bird ถูกป่ะ ทั้งเรื่องเนี้ยพูดถึง widow bird ค่ะ แต่อยู่ๆตอนมาสรุปดันพูดถึง African bird African bird อย่างเงี้ยกว้างไป พอเขาพูดถึงนกแค่ชนิดเดียว แต่ที่น้องมาสรุปน้องสรุป African bird ซึ่งมีนกเป็นพันๆเป็นล้านๆชนิด คือกว้างเกิน ไม่แคบไปคืออะไรคะ สมมติทั้งเรื่องอะพูดถึงเพศชายและหญิงเปรียบเทียบกัน แต่พอน้องสรุปน้องสรุปแค่เพศชายอย่างเดียว อย่างเงี้ยคือแคบไปเห็นปะ เขาพูดกว้างตั้งเท่านี้ น้องสรุปอยู่แค่นี้ อย่างเงี้ยคือแคบไป ทันปะ เวลาโจทย์ถามพวก best title main idea นะคะคำตอบของน้องต้องสรุปภาพรวมของทั้ง passage ได้ในประโยคเดียว ต้องไม่กว้างไปแล้วก็ไม่แคบไป ไม่กว้างไปแปลว่าอะไร อย่างเช่นในเรื่องนี้เขาพูดถึง widow bird ซึ่งเป็นนกแค่หนึ่งชนิด แต่พอน้องสรุปมาสรุปเป็น African bird ซึ่งมีนกเป็นพันๆล้านชนิด อย่างเงี้ยเรียกว่ากว้างไป ไม่แคบไปคืออะไร อย่างเช่นในเรื่องพูดถึงชายกับหญิงเปรียบเทียบกันอย่างเงี้ย แต่พอสรุปตอนจบน้องกันสรุปพูดแค่เพศชาย อย่างเงี้ยไม่ได้แสดงว่าแคบแคบไป เพราะตอนพูดเขาพูดชายและหญิง สรุปน้องต้องสรุปชายและหญิง ไม่ใช่สรุปแค่เพศเดียว เข้าใจปะเออ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ผิดเงื่อนไขสามข้อเนี้ย ถ้ามันแบบเข้าเงื่อนไขสามข้อนี้ก็จะเป็น best title หรือ main idea ของ passage นั้นได้ ทันบ่เอ่ย ทันเนาะ อันนี้เล่าให้ฟังไม่ต้องจดก็ได้ค่ะ เล่าให้ฟังเฉยๆ ตอบข้อไหนคะ ข้อ ข้อ A N ค่ะน้องคะทั้งเรื่องอะไรกล่าวถึงเรื่องนี้ถูกปะกล่าวถึงเรื่องว่าเออเกี่ยวกับหางอะว่าอีความยาวหางยังไงถึงจะได้คู่ผสมพันธุ์เยอะที่สุดถูกปะทั้งเรื่องกล่าวถึงเรื่องนี้ mating behavior ค่ะพฤติกรรมการผสมพันธุ์แปลได้ไหมคะ behavior แปลว่าพฤติกรรมนะคะ โอ้ยพี่ยังไม่ได้เขียนคำแปลให้ใช่ไหมอะ เออยังจริงๆก็เดี๋ยวพี่เขียนให้ข้างนอกแล้วกันเนาะ mating behavior ค่ะพฤติกรรมการผสมพันธุ์ตัวเนี้ยกว้างไปเขาไม่ได้พูดถึงพฤติกรรมทุกอย่างคือเขาพูดแค่เรื่องหางถูกปะ คือเอาจริงๆทั้ง passage เนี้ยพูดโดยรวมแค่เรื่องหางกับการผสมพันธุ์ค่ะน้องคะ คือมันพูดแค่นี้แหละเรื่องความยาวหางกับการผสมพันธุ์เพราะฉะนั้นพอมาสรุปดันสรุปพูดว่า behavior ซึ่ง behavior คือพฤติกรรมมันมีตั้งหลายอย่างค่ะอาจจะเป็นพฤติกรรมการกินพฤติกรรมการนอนเยอะแยะนึกออกปะมันไม่ใช่เป็นเรื่องของหางอย่างเดียวเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมันก็เลยผิดค่ะมันกว้างไปมันไม่ถูกต้อง เพราะที่ถูกจริงๆเขาพูดโฟกัสไปแค่เรื่องของหาง เพราะฉะนั้นตอนน้องสรุปน้องก็ควรจะสรุปเป็นแค่เรื่องของหาง ทันปะ ทันเนาะ ข้อเจ็ดสิบเก้าตอบ A นะคะ ลืมเขียนความหมายของคำศัพท์เขียนให้นิดนึงค่ะ behavior ค่ะแปลว่าพฤติกรรม biological อยู่นี่นะคะ ก็คือแบบทางชีววิทยา bio แปลว่าชีวิตถูกป่ะ logy เนี่ยมาจากคำว่า logy คือวิชาหรือวิทยาค่ะ biology แปลว่าชีววิทยา จำได้ใช่ปะ bio แปลว่า life ค่ะคือชีวิต logy logic แปลว่าวิชาค่ะวิทยา biology คือวิชาที่ศึกษาด้วยชีวิตก็คือชีววิทยา biological เลยกลายเป็น adjective แปลว่าทางชีววิทยา opposite แปลว่าอะไรคะ ตรงข้ามค่ะ สามคำค่ะ behavior แปลว่าพฤติกรรม biological ค่ะแปลว่าทางชีววิทยามาจากคำว่า biology biology มาจากสองตัวบวกกันคือ bio บวกกับ logy ค่ะ bio แปลว่าชีวิต logy logic แปลว่าวิชาหรือวิทยาค่ะ biology มันเลยแปลว่าวิชาที่ศึกษาด้วยชีวิตก็คือชีววิทยานั่นเอง biological เลยกลายเป็น adjective แปลว่าทางชีววิทยา opposite แปลว่าตรงข้ามค่ะ ต่อกันเลยข้อที่ แปดสิบ นะคะ ข้อที่ แปดสิบ ก็ถามว่า polygamous polygamous หมายถึงอะไรถูกป่ะ?